สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นตอนเช้าที่เขาจะใส่บาตรกันนะคะ เราพักเนี่ยพระก็จะมีมาบิณฑบาตข้างหน้าได้เลย ใส่บาตรข้าวเหนียวตอนเช้าค่ะ
สามสี่เดือน พอตอนนั้นไปแล้วสามสี่เดือน
ใช่ไหม
แต่เอาเบื้องขั้วมาไปสิ
ต้องเที่ยว
ไม่ได้ก็ปัดขึ้นไปใช่ไหม
ปัดขึ้นไปก็ได้
แต่อยู่หม้อกันไข่
แต่ของเราบ่สะดวกมันมักหลุดแล้วเอาเข้มขัดขัด
วัดมี
แบบนี้
ประมาณอาราม
ไปเอาที่ที่ห้องมีอันนึงสีเขียว เดินตรงนี้เองยังไม่มาเลย
เฮ้ยเออโตจำย่างไปเอาผ้าสีขาวมาให้เหรอเนี่ยอยู่บนกองเครื่องน่ะ
วางใส่
ผ้าสีขาว ต้องขึ้น
ขนมนะ
มีรถไปเที่ยวหรือเปล่า
ยังค่ะหนูว่าจะเที่ยวในนี้
เออมื้อนี้เบิ่งเข้าหัดเหือเข้าเข้าสวงเหือแข่งแข่งสีพาย
ที่ไหนคะ
อยู่แคมน้ำคาน
อยู่ฝั่งโน้นใช่ไหม
ฝั่งนี้ฝั่งอันเบื้องน้ำคาน
อ๋อ
ตีนตีนวัดพระธาตุผู้ซี่เขาย่างลงมาเบื้อง ตาเป็นตาเป็นขึ้น
ไกลจากนี่ไหมคะขี่มอเตอร์ไซค์ไปได้ไหม
ได้
ไม่กี่โลใช่ไหม
ฮอดสามนาทีนั่นก็ฮอดแล้ว
อ๋อแต่หนูแค่เช่ามอเตอร์ไซค์ขี่เอง
แต่ว่าเพื่อน
พี่เขาเอาผ้ามาให้นะคะ โอเคขอบคุณค่ะ
ผู้ช่องอ่ะเนี่ย
น่ารักมาก
เออลูกไม้ที่
เอ
ลูกงอเลยลูกงอ บ่ได้สักเลยพวกนั้น สักไข่มดแดงครับ
อ๋อเหรอ พระธาตุไม่เหมือนกัน
อืมอันนี้ลูกศิษย์วัดไหนเนี่ย หืม ลูกศิษย์วัดไหนครับ หืม
ดูดูไทย คนละองค์ องค์เดียวกัน อันนี้หมดแล้วใช่ไหมเนี่ย
ยังยัง
ยังมีอีกเหรอ ไม่กี่วัดนะแม่
วันนี้เลือกอีกซ่องเอ้ยนี่มาเลยมาเลย เอาเอาใส่นี่ก็ได้เอาใส่ใส่ซ้ำนี่เลยใส่ซ้ำนี่แล้วปอนใส่ปอนใส่
แม่ไม่เอาแล้วเหรอ
ไม่เอาอันนี้เออ
แม่มีอีกโอเค แม่ใจดีมากขอบคุณค่ะอนุโมทนาบุญด้วยนะแม่ จะได้ หยิบหยิบเอาใช่ไหมแม่
น้อยๆเองน้อยๆ
อ๋อ แม่น้อยหยิบใส่ค่ะ
เดี๋ยวก่อนก่อน
แม่ต้องไปพัทยาพัทยาไม่เอา
อืมได้ไป
พัทยาแบบชอบเดินง่ายๆได้เลย
จะไปไปเกาะเสม็ด
แน่
อื
โอ้นี่บินมาบิณฑบาตพระ
ม อืม อ๋อไม่น่านะเขาใส่ขนม หมดแล้วยัง ไม่หมดขนาดนี้ จะมีอีกไหม หมดแล้วหมดเลย มันเยอะจริงๆเลยอ่ะ
นี่ นี่ เนน เนนแบ่งขนมให้
เนนใจดีด้วยอ่ะ
นะ
เนนใจดีแบ่งขนมให้
เนนแบ่งขนมให้
ผมต้องเอาขนมมาเยอะๆเพราะว่าเนนเยอะมากเลยอ่ะ ถ้าเอาขนมใส่บาตรเยอะๆเนนเยอะ ขอบคุณนะคะแม่ขอบใจได้แม่
เจ้า ได้บุญเหมือนกัน
<laughs> เราก็ใส่บาตรข้าวเหนียวขนมเสร็จแล้วใช่ไหม
อืม
เป็นไง
โหแม่ใจดีมาก
ใช่โอ้โหคนที่เนี่ยน้ำใจดีมาก
อืม
คือแบบเนาะแบ่งข้าวเหนียวไม่รู้ว่าที่พักอ่ะคือพระอะมาเลยนึกว่าต้องเดินออกไป เขาบอกว่าซอยเนี้ยซอยเดียวนะคะ สี่วัดพระร้อยแปดองค์
คือถ้าท่านมา พักที่โคซี่เนี่ยก็
อืม
ถ้าไม่อยากเดินไปไป ตรงจุดตรงอะไรถนนคนเดินใช่ไหม่
ใช
ก็รอหน้า รอที่หน้าที่พักได้เลยนะครับพระมา
ใช่ โอ้เนี่ยที่ที่เขาขายขนมเนี่ยเขาขายขนมให้เนน
อ๋อ
เนี่ย นี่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 ขายขนมให้เนนแล้วเนนเยอะมากเลยค่ะ เนี่ยเขาซื้อ
เช้าเนี่ยแนะนำให้เดิน เดินเล่นนะครับอากาศดีมาก
อืมอากาศดีกว่ากลางวันเนาะอากาศอากาศดีกว่าตอนเย็นด้วยลมโฟดี
เอานั่นละเว้าไอ้
เนี่ยเรากำลังเดินไปตลาดเช้ากัน วันที่เรามาเนี่ยโชคดีตรงที่ว่า มีการแข่งเรือเป็นพาไปดูแบบ บรรยากาศในการแข่งเรือเขา อันนี้เราก็จะเดินไปตลาดเช้านะจ๊ะ
ตรงโน้นนั่นคือท่าน้ำเหรอ
ใช่อันนั้นคือน้ำโขงได้
ให้เราลงไปไหม
ตรงไปเป็นแม่น้ำโขงนะคะอืมน่าจะเริ่มมีงานแล้วอะค่ะ เนี่ยเป็นของกิน เหมือน ป่า
มีอะไรมีไส้ย่างไส้อั่ว
โอ้ย ไก่น่ากิน
คืออะไร
ไก่
ไก่ราดซอส
ราชมีไส้อั่วด้วย
มีน้ำพริกหนุ่มด้วย
โอ้ เอาไหม
เอา
<laughs> เขาขายยัง
เดี๋ยวก็เดินมา
เดี๋ยวเดินมานะ ปีกไก่ก็น่ากินเดี๋ยวเดินมาก็ได้ ตลาดเช้าอยู่นี่
เออ
ข้าวซอยข้าวซอย ริมน้ำโขง กินอาหารเช้าริมแม่น้ำโขง อากาศดีมากค่ะมาร้านประชานิยมค่ะ โอวัลติน ร้อน ร้อนยันช้อน <laughs> อันนี้โจ๊ก โอเค คนเยอะมาก แล้วเราก็เดินมาตรงตลาดตรงนี้หลังจากที่เรากินเสร็จนะคะมันน่าจะเรียกว่า ตลาดเช้าเนาะ อะไรอ่ะ ที่จริงเหมือนข้าวเกรียบปากหม้อบ้านเรา น่ารัก โอ้อาหารจีน ข้าวปุ้น น้ำตกค่ะแล้วก็พาไป ฟาร์มควายเหรอ
ความควายหรือความช้างความช้างให้เราเลือก
ใช่ อันนี้เขาก็เหมาขับรถไปกันสองคนนะคะเขาคิดหกแสนกีบ แล้วก็มาส่งเราที่พัก
อืม นะครับแต่ถ้าเกิดใครอยากนั่งรถแอร์ก็เขาก็มีรถตู้บริการนะครับต่างกันแค่แสนเดียว
เพิ่มอีกแสนหนึ่ง ใช่แต่ว่าเผอิญรถตู้ไม่มีไม่เห็นคนขับก็เลย ให้พี่เขาพาไป
ก็จะเอาบรรยากาศ
เอาบรรยากาศ ถึงแล้วนะคะ น้ำตกตาดกวางสี ให้ไปตรงนี้นี่ ป้อมอะไรนะ
เก็บเซล ป้อมพอมปี้ นะ
<laughs> เด็กบอก เดี๋ยวไปซื้อบัตรก่อนเข้าไปในน้ำตกนะคะ อันนี้ก็จะมี ร้านกาแฟ จุดซื้อตั๋ว ตั๋วคนละ หกหมื่นกีบ มีบริการรถไฟฟ้าด้วยนะคะ รวมใน หกหมื่นกีบต่อคน แต่ถ้าคนลาวคิดสองหมื่นกีบ แล้วเรา เป็นคนกึ่งลาวกึ่งไทย <laughs> เราก็เลยได้อยู่ที่หกหมื่นกีบ มีร้านอาหาร แต่ข้างบนเขาบอกเขามีร้านอาหารเหมือนกันนะ กำลังขึ้นไปที่น้ำตกข้างบนนะคะ แล้วนะคะ ทางเข้า โอ้ย่างป่า ไปทางโน้นนะคะ
นี่จริงๆขึ้นทางนี้ก็ได้
อันนี้ทางลง
ก็มีสองทางเลยนี่สองทาง
ทางลงอันนี้ให้ออก อันนี้ให้เข้าทางโน้น <laughs> ทางย่างป่า ย่างเขาเนี่ยไม่ได้หมายถึงว่าปิ้งย่างนะ ก้าว
อ่า
เออก้าวก้าวเดิน
เส้นทางเดินป่า
ใช่
อ๋อ
ย่างเนี่ยย่างไปตรงนู้นอีกนิดนึงเนี่ย
อืม
ฉะนั้นไอ้คำว่าไก่ย่างก็เลยใช้ว่าไก่ย่างไม่ได้ ก็เลยใช้คำว่าปิ้งไก่
อ๋อ
เออ สดชื่น
แล้วตั๋วทำไมใช้ไม่ใช้คำว่าตั๋วครับ
<laughs> ไทปี้
<laughs> ทำไมครับทำไมมีเหตุผลอย่างนั้นครับ
<laughs>
มีเหตุผลอะไรครับ
ไม่มี
มีหมีด้วยนะ
จริงเหรอ ไอ้เหี้ย เย็นดีเนาะ จะบอกนะมีหมีแถวนี้ นี่เหรอมีอยู่นี่ปะ อยู่ข้างในนี้เหรอ นี่ไง มี before and after มีไหมมีเขาบอกว่ามันมีหมีอยู่ในนี้นะ แต่เขายังไม่ปล่อยมานู่นไงใช่ปะ
ไหน
นั่นอะ ใช่นอนปะหรือมีแต่เป
เป หรือนอนอยู่ในเป
ไม่แน่ใจ ไม่เห็นหมีค่ะ ยังไม่เห็นเลย นี่ไงหมีอยู่นี่ <laughs> นี่ไงหมีอยู่ที่เปนี่ไง น่ารักอ่ะ <laughs> น่ารัก ดูดิ อืม ตอนนี้ ดูดูดู ลงเหมือนหมีแพนด้าเลย นอนนอน น้ำตกตาดกวางสี โหอยู่ใกล้ๆแล้วว่าเย็นอ่ะ แบบไอเย็นเลยอะค่ะ น้ำแรงมาก แต่เย็นเนาะ น้ำตก ไหลแรงมาก ดังทางน้ำตก สวยจริง น้ำเยอะมาก สวยมาก น้ำแรงมาก เป็นไงไฮไลท์เขาสวยไหม
สวยมาก
ฮะ สวยเนาะ
สวยมากสวยมาก คือดูในรูปก็ธรรมดานะ ดูในรูปตอนที่เราอยู่ที่โรงแรมอ่ะ
ใช่ต้องมาเห็นตาเปล่า
ก็จริงๆแล้วมาก็คือเพื่อให้เรา ได้รู้สึกว่าเราเดินทางมาครบทุกที่ไฮไลท์ของหลวงพระบางแต่ว่าพอมา ดูสถานที่จริงเนี่ย โอ้โหมันสวยมากนะเนี่ย
เนาะ
สวยกว่าที่เรา
ดูในรูปเนาะ
คิดไปเยอะใช่ใช่เพราะว่า ก่อนเราจะมาเนี่ยเราก็ไม่ได้ทำการบ้านอะไรมามากมายนะ
ถ่ายรูปเขาถ่ายรูปอยู่ โอ้โหสวยมาก ไฮไลท์ของที่นี่ใครมาต้องมานะคะสวยจริงๆ สวยแบบ หลังจากเที่ยวน้ำตกเสร็จแล้วนะคะเราก็มาหาข้าวกินแถวๆริมน้ำโขง แล้วก็วันเนี้ย เป็นเทศกาลเขาแข่งเรือกันที่แม่น้ำคาการมาให้ดูนะคะว่าการแข่งขันเรือเป็นประเพณีของเขาจัดวันนี้พอดีเลย เราก็เลยว่าจะแวะไปดูนิดนึงว่าบรรยากาศเป็นยังไง
โอ้น้ำตกสวยครับแต่ว่าแนะนำว่าเวลาเราไปอ่ะ มีรถให้เราเลือกสามประเภทประเภทแรกเนี่ยคือเป็น รถตู้สองรถกระป๋อนะครับสามมอเตอร์ไซค์แต่มอเตอร์ไซค์เดี๋ยวต้องศึกษาก่อนต้องใช้ใบขับขี่หรือเปล่านะครับแต่ว่าไอ้สองอันแรกเนี่ยก็เป็น choice choice ที่ดีนะครับเพราะว่าราคามันต่างกันแค่เท่าไหร่
แสนหนึ่งแสนกีบ
เออต่างกันแค่แสนกีบต่างกันแค่ร้อยกว่าบาทนะครับจะนั่งสบายๆก็นั่งรถตู้ไปนะครับเหมารถตู้ไปก็จะสบายหน่อยนะครับติดแอร์หนึ่งที่นะครับแต่สภาพถนนก็ตามสภาพนะครับเพราะว่ามันก็จะมีจุดที่แบบกำลังทำกำลังซ่อมอยู่นะครับแล้วก็ถ้าเป็นรถกระป๋อคือมันก็ดีตรงที่ว่ามันได้บรรยากาศแต่ว่าแนะนำว่าออกเช้าหน่อยนะครับจะได้ไม่ร้อน
ร้อยหกสิบบาท ถ้าตอนเที่ยงจะร้อนแต่ลมก็เย็น
นะครับแต่ว่า แล้วก็ น้ำตกเดินเที่ยวง่ายสำหรับท่านที่คิดว่าเดินไม่สะดวกเนี่ยนะครับที่นี่เนี่ยเขาจะมีทางทางลาดนะครับเป็นเป็นลาดยางนะให้เดินให้เดินได้ง่ายนะครับแต่ก็จะมีความชันนิดนึงนะครับแล้วก็ใครที่เดินเอ่อเดินเดินเดินได้สะดวกสบายเนี่ยก็ เอ่อไปเส้นทางธรรมชาติได้นะครับ ก็จะสวยนะครับ แต่ว่าสำคัญคือจุด จุดที่เป็นพีคของของน้ำตกเนี่ยสวยมากนะครับ สวยมาก
ก็ถือว่าไปน้ำตกก็คุ้มนะคะ สวยแล้วก็เย็นด้วย นะแล้วค่ะ ไข่เจียวหมูสับ เป็นไข่เจียวแล้วคิดถึงแม่ที่บ้านเลย ไข่ <laughs> เจียวคุณแอด เอ้ยเดี๋ยวโทรบอกแม่ก่อน
แม่เจียวอร่อยด้วยนะจะบอกให้
ต้มยำไก่ โอเค แล้วผัดซีอิ๊ว เส้นเล็กผัดซีอิ๊วจ้ะ หน้าตาเหมือนผัดไทยกุ้งสด
<laughs>
กินข้าวเสร็จแล้วก็เลยเดินมาดู เพราะว่าเขาน่าจะตัดสินกันวันนี้ประมาณตอนห้าหกโมงเย็น งานบุญล่องเรือประเพณี นี่ของหลวงพระบางนะคะ โอ้โห คนเยอะจริงอ่ะ งานประเพณีของที่นี่เขานะคะ ปีนี้เผอิญตรงกับวันนี้เราก็เลยได้มาดู ประเพณีแข่งเรือ
เข้าเข้าจุดแล้วเข้าจุดแล้วน่าจะเข้าจุดแล้ว
มายังมายัง ฮะ ก็แข่งกันที่แม่น้ำตรงนี้ ใครถึงเส้นชัยก่อน คนเยอะมาก คนเดินคน มาแล้ว เอาให้หน่อย ถ่ายอันนั้นให้เครื่องหนึ่ง
อะไร
ถ่ายถ่ายให้เครื่องหนึ่ง โอเคมาใกล้ๆแล้ว มาแล้ว โอ้
ลำเหลืองหัวเหลืองมาหัวเหลืองมา
โอ้ดูข้างหน้าเขาโยกใหญ่เลย แล้วหนึ่งคู่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูตรงใกล้ๆเส้นชัยอะค่ะ น่าจะดูเห็นละชัดกว่านี้ คน เขาเอกแข่งสวยว่ะ หลังจากที่เราไปเชียร์เรือกันเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็พักผ่อนที่โรงแรมสักพักหนึ่งแล้วเราก็มาหาอะไรกิน อ่าเป็นอาหารฝรั่งเศสอะค่ะก็เลยนะที่เปิดดูอยู่ นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเมนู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 อาหารที่เราจะสั่ง แต่ร้านสวยค่ะ อ่าเราต้องลองขนมปังด้วยว่าขนมปังฝรั่งเศสเขาโอเคไหม อันนี้เสิร์ฟมากับซุปเห็ดทัฟเฟิลนะคะ หอมอร่อยเป็นขนมปังที่ข้างบนโรยบนเห็ด แล้วเราก็จิ้ม จิ้มไปกับเห็ดทัฟเฟิล อาจจะไม่ได้กินอย่างนี้ก็ได้นะแต่ว่า ก็อร่อยค่ะรสชาติดี
สะดวกแบบนี้
<laughs> อร่อย ขนมปังกรอบ ด้วย texture เห็ดหอมๆ แล้วก็ซุปเห็ดทัฟเฟิลก็หอม ผ่านผ่านใช้ได้ค่ะ มาแล้วค่ะ risotto scallop ก็คือ ส่วนอันนี้เป็น tenderloin สเต็ก ที่ย่างมากับเห็ดแล้วก็มัน นะคะ แต่ว่าสองจานเมื่อกี้ก็เริ่มอิ่มแล้ว
อืม เราอาจจะไม่ได้ถนัดแนวนี้
มันเริ่มไปแล้ว
<laughs> แค่พอได้
แค่พอได้ แค่อยากมาลองชิม
อืมใครชอบอาหารแนวนี้ก็ เอ่อเรียนเชิญได้นะครับร้านนี้คุณภาพ
อาหารดี
ของอาหารดีรสชาติรสชาติก็โอเคนะก็รสชาติแนวสากลนะนะ
ใช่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 เออเป็นอาหารฝรั่งเศสที่ ใช้ได้
อืม
อืม <laughs> เราก็ตบท้ายด้วยน้ำเก๊กฮวยมีฟองนะคะ
อืมเก๊กฮวยหลวงพระบาง
<laughs> เบียร์ รสชาติโดยรวมก็ถือว่าใช้ได้นะ
น่าครับคุณภาพอาหารดีรสชาติดี
เนื้อนุ่มเนื้อนุ่ม
อืม
ร้านนี้มีเนื้อควายขายด้วยนะคะเป็นเนื้อบัฟฟาโลสามารถสั่งได้ถ้าแบบอยากลอง ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็กลับบ้านกันแล้ว วันนี้ก็เป็นมื้อที่แบบลองมากินดูก็ถือว่าใช้ได้สำหรับคนที่ชอบอาหารฝรั่งเศสลองแวะมาร้านนี้ได้นะคะ บ๊ายบาย